ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอดีผมเพิ่งถ่ายนะครับ เพราะว่าออกแต่เช้านิดนึงก็ ไม่เช้าหรอก ก็สักประมาณ 6 โมงนะครับ สักประมาณ6 โมงนิดๆนะครับ เพราะว่าแสงมันไม่มีนะครับ ผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ กลัวภาพมันออกมาไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เราจะดูไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ผมเดินทางมาได้สักพักแล้วแหละ ประมาณ 20 นาทีแล้วแหละ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ เลย นาทีดำมาแล้วแหละนะครับ ก็ ช่วงที่เขาทำถนนด้วยนะครับ มันก็เลย ทางมันก็เลยจะถนนมันก็เลยจะลำบากนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับ แต่ว่า เราเข้าตรงไหนนะดิ ปัญหา แล้วก็ประเด็น เดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนนะครับ ผมต้องหาที่กลับรถก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามา ถึงทางเข้าแล้วแหละนะครับ ตรงที่พระอาจารย์ท่านเดินลงมานะครับ ตอนนี้ท่านน่าจะ กำลัง บิณฑบาตอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ กำลังจะออกไปบิณฑบาตหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ โอ้โห รถเยอะมาก รถยังเยอะ นะฮะ โอ้ เจ้า โอเค ตอนนี้มาถึงแล้วครับ นี่ ภูบ่อบิด ครับผมตอนนี้ก็หลังจากที่ผม ลงทะเบียนแล้วนะครับ ตรงจุดด้านล่างนะครับ ก็เดินมาได้สักพักแล้วแหละ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางข้างบนเนี่ยสุดยอดครับ ว่าเดี๋ยว อยากจะให้ดูครับ คือ เราต้องเดินจากข้างล่างตรงเนี้ย ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ตามบันได ซึ่งจะขึ้นไปสู่ยอดเขานะครับ โอ้โหบันไดนี่สูงมากเลยนะครับ บันไดมันเยอะไม่ใช่สูงสิ นะครับ บันไดเยอะมากนะครับ ดู นะฮะ ใครที่อยากจะทดสอบกำลังขาตัวเองก็ มาลองดูได้นะครับ ไม่เสียหายอะไร ดูฮะ บันได สูงมากครับ อยู่ข้างบนนู่น นี่แค่ อยู่ข้างล่างนะครับ ยังไม่ถึงยอดด้วยซ้ำนะฮะ นะครับหลังจากที่ผมเดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆดู บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ นะ นี่ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้นะความสูงอะ ไปเดินทางกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะว่า เหนื่อย เหนื่อยขึ้นกระไดนะครับ กระไดเยอะมาก ใครที่บอกว่าแข็งๆ มาเจอกันหน่อยนะภูบ่อบิดครับ เชิญได้ฮะ บันไดเยอะมาก ไปเดินทางกันต่อครับ เส้นทางครับตอนนี้ ยังไม่ถึงยอดเลยครับ นู่น อุปสรรคที่อยู่บนนะฮะ บันไดเยอะมาก ครับผมตอนนี้ก็ผมอาจจะมาได้ครึ่งทางก็ได้นะครับ เพราะว่า เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือถ้ำพระนะครับ ก็ เดินทางผ่านก็สามารถที่จะแวะ เข้ามา ไหว้สักการะกันได้นะครับ อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผ่านถ้ำพระมาแล้วครับ ไปเดินกันต่อ อีกแล้วบันไดเยอะมากเลย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงยอดกันแล้วละไปกันครับ บริเวณรอบๆครับ ผมเดินมาจากตรงนู้นข้างล่างนะครับ ไม่รู้ถึงครึ่งทางยัง ไปกันต่อครับ บันได หลังจากที่ผมเดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมต้องขอพักเหนื่อยก่อนนะครับดูวิวกันสักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว ทางด้านของฝั่งในตัวเมืองนะครับไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะ ครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับหมอกมันจะมีเยอะนิดนึงนะฮะ ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ ด้านนั้นก็คือในฝั่งของตัวเมืองนะครับเมืองเลยนะครับตอนนี้หมอกหนามาก มันก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมองไม่เห็น นะครับอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่ามาคนเดียวด้วยวันนี้ เดินอย่างเดียวครับไป ลุย ครับด้านหลังของผมนี่ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นถ้ำลอดนะครับเดี๋ยว อีกสักหน่อยก็ อาจจะถึงยอดแล้วนะครับเดี๋ยว เราแวะถ้ำลอดกันดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนี่นะครับก็คือบรรยากาศข้างในถ้ำลอดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน ไป โอ้ ก็มีบรรดา หินงอกหินย้อยนะครับ โอเคครับงั้น ผมกลัวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเดี๋ยว ผมไม่นี่ดีกว่า เอาสดๆเลย เอาเรียวๆไปเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายก็แล้วกัน โอเค อาจจะมองเห็นอยู่เนาะหรือเปล่า แบบว่าไฟฉายผมนี่พึ่งไม่ได้เลยนะครับ นะ โอเค นี่ก็ บริเวณถ้ำลอดนะครับมืดตึ๊บเลยนะครับ มันก็จะโอ๊ย ออกมาตรงนี้นะครับนะฮะเห็นช่องตรงนี้ไหม นะฮะ จะประมาณนี้นะครับ ก็มืดนิดนึงนะครับไม่มีอะไร นะครับเราเดินกลับออกไปดีกว่า ก็ได้ยินเสียงค้างคาวด้วยนะครับ ไป หลังจากที่เดินไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ ยังไม่ถึงจุดหมายเลยนะครับ นะฮะ ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ ขึ้นมาแล้ว นะครับ เดินขึ้นมายังไม่ถึงไหนเลย โอ้ my god ตอนนี้ปวดขาแล้วไม่รู้ แต่ ผมคิดว่า อยู่ข้างบนเนี่ย ผมเห็นยอดลำไรแล้วนะครับ อาจจะถึงแล้วก็ได้ ลุยต่อครับ โอเคครับทุกคนถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยอดภูบ่อบิดนะครับตอนนี้เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ดูทางฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะครับ แต่ เรามาไม่ทันนะฮะก็เรามาถึงจุดชมวิว ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็คือ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ว่าเรามาไม่ทันพระอาทิตย์นะครับเพราะว่าเรามาสาย นะครับพระอาทิตย์จะขึ้นช่วงไหนไม่รู้นะครับผมก็จำเวลาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
You could live a lie and it never be true. It's so funny now how clearly I can see you. You're never wrong and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't say to the day we always getting your way. You just keep getting your way. You just keep getting your way. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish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 .
และนี่ก็คือจุดชมวิวทางด้านปีกซ้ายนะครับ ของด้านทิศตะวันออกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนั้นนะครับ จะมีวัดอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อวัดอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นแอ่งน้ำนะครับ น่าจะเป็นฝายหรือเป็นเขื่อนนะครับ ขนาดเล็กนะฮะแต่ว่า ถ้ามาดูแบบจริงๆอ่ะสวยงามครับ เพราะว่าวัดตรงนี้นะครับที่ สร้างไว้นะครับ ก็จะอยู่ ตรงภูเขาพอดีนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ภูเขานะครับ หลายลูกเหมือนกันนะครับ สลับซับซ้อนสวยมากครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เหมาะกับการขึ้นมาชมวิวมาออกกำลังกายนะครับเนาะ นะฮะ ก็ ลองขึ้นมากันได้นะครับสำหรับภูบ่อบิดนะครับ ยอดภูบ่อบิดเนาะ ครับหลังจากที่ผมเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ โอเค สวยใช้ได้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ยิ่งถ้ามาช่วงที่แบบว่า ช่วงที่มีทะเลหมอก น่าจะช่วง ฝนตกมั้งครับนะ น่าจะช่วงฝนตกแหละ เนาะก็จะได้ชมทะเลหมอกสวยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาก็ หมอกมันก็จะเยอะนิดนึงนะครับ มันไม่น่าจะเป็นหมอกแบบฝนตกนะ มันหมอกแบบควันที่เขา เผาอ้อยมากกว่านะครับ ก็ดูวิวทางด้าน ฝั่ง ในตัวเมืองอ่ะจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มันจะจางๆนะครับ แต่ก็ ถ้ามาช่วงเย็นก็อาจจะเห็นนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็มาสายด้วยแหละ แล้วก็ไม่ทันแบบ พระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมนั่งพักอยู่ที่จุดชมวิวทางด้าน ฝั่งเมืองเลยนะครับ นั่นฝั่งในตัวเมืองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพื่อจะชมวิวนะครับ ผมว่า น่าจะเดินเล่นอีกสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินกลับลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
You can look at us and only see you. You could live a lie and it never be true. It's so funny.
นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ เดินชมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนชม เสร็จแล้วนะครับ ก็ อยู่ข้างบนเป็นไงบ้างครับ ก็วันนี้ ตอนนี้ผมเดินลงมาได้ จะถึงข้างล่างแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลย แต่ว่ามันจะไม่หนัก เหมือนตอนที่ขึ้นไปอะแหละ แต่ตอนที่ขึ้นไปเนี่ยมันต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมมันต้องขึ้น ที่ชันใช่ไหม ปวดขามากเลยนะครับ บันไดก็เยอะ ขั้นพอสมควรนะครับ ใครอยากปีนนะครับ ชอบปีนเขานะครับ พวกไฮกิ้งมาเลยครับ มาลองดูได้นะครับ มาลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปภูกระดึงก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะถึงข้างบนนะครับ กว่าจะเดินลงมานะ ก็ ข้างบนก็สวยดีนะครับ ถ้าอีกหน่อยนะครับ รออีกหน่อยพี่ คนที่เจออยู่ข้างบนเขาบอกว่ารออีกหน่อยสักประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนประมาณ จะช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะมีทะเลหมอกนะครับขอแค่เรามาให้ทัน ซึ่งทะเลหมอกนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ประมาณเท่าไหร่ ประมาณกี่โมงนะ ประมาณกี่โมง จะเข้ามาแล้วจะเจอนะครับ ก็ หลายคนก็พูดเหมือนกันว่าทะเลหมอกสวยนะครับ ขึ้นมาดูตรงนี้สวยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการ ดูทะเลหมอกฝั่งทาง ในตัวเมืองนะครับ ก็ สวยงามดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ ทริปนี้นะครับจะเป็นการแบบมาเดินเล่น ชิวๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรหวือหวานะครับ ผมก็ทำคลิปตามสไตล์ของผมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ให้ดูรู้เรื่องแบบ เหมือนกับแบบ เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ มากับผมอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนเรามาเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ ผมจะไม่ทำอะไรแบบ ยุ่งยากนะครับ อีกอย่างก็คือผมถ่ายทำคนเดียวด้วยนะครับ ผมทำงานคนเดียวด้วย มันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็ บางทีถ่ายเนี่ยจะเอากล้องไปตั้งไว้นู่นนี่นั่น แล้วก็ไปถ่ายตัวเอง ถ้าคนมันเยอะอะครับ มิจฉาชีพมันเยอะนะครับ บางทีของหายในซวยเลย มันต้องดูแลของด้วยนะครับ ก็จะเป็น กึ่ง vlog กึ่ง เป็น vlog ท่องเที่ยวก็แล้วกันนะครับ เป็นคลิป ง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าทำงานคนเดียวก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ถึงเพื่อนๆยังไม่ได้มาก็อยากจะให้เห็นนะครับ ว่าบรรยากาศตรงนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดู ในคลิปเสร็จแล้วก็เพื่อนๆอยากมาก็ค่อยแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือภูบ่อบิด รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับอุทยานตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงงานบุญก็มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ยังไงอ่ะเขามีบุญพระเวทกันนะครับ ช่วง เดือน3เดือน4อะไรประมาณนี้เนาะแถวบ้านนอกเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็กด Follow ในเพจ Sitthisak Diary ของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากขอบคุณครับ